นิยมครามสวยนะคะแม่สวยสกลนครค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้วันเสาร์ถนนผ้าครามฝนตกฝนตกหนักมากเลยนะคะ สงสารชาวบ้านเปียกฝนมารอมมาแรมนะคะไม่มีที่อยู่ที่กิน <laughs> กินข้าวกับหมูใช่ไหมคะ ชาวบ้านไม่มีที่พักเลยค่ะฝนตกค่ะตกแรงมาก ตกแรงมากอันนี้คือถนนผ้าครามนะคะของเราชาวจังหวัดสกลนครนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะโอ้ฝนตกแรงมากสาดบ้านคุณแม่เลยนะคะ สาดบ้านคุณแม่เลยนะคะตกแรงมากเลยนะ อันนี้คือหน้าบ้านคุณแม่นะคะโอ้โหฝนแรง ฝนแรงมากๆเลยค่ะ ฝั่งนู้นเป็นยังไงบ้าง ฝั่งนู้นแอนฝั่งนู้นเป็นยังไงบ้าง ฝั่งนู้นขายของเปียกหมดเลยค่ะเปียกหมดเลย ขายของเปียกหมดเลยนะคะ ฝนตกหนักมากเลยนะคะชาวบ้านไม่มี ไม่มีที่เก็บของเลยเปียกกันหมดเลยค่ะผ้าคามน่าสงสารนะคะ เปียกหมดเลยค่ะ คุณแม่สวยก็ก็จะขึ้นไลฟ์สดแต่ยังเคลียร์งานไม่เสร็จเลยค่ะ อ่า ลูกค้าเดินไปเลือกข้างในนู้นก็ได้ค่ะ ลูกค้าเดินโค้งไปทางนู้นก็ได้ค่ะ โค้งโค้งไปทางนู้นค่ะลูกร้านคุณแม่ฝนเปียกเปียกหนักหมดเลยนะคะ ฝนเปียกหนักมากๆเลยนะคะฝนตกหนักนะคะ สงสารชาวบ้านนะคะ ร้านคุณแม่ก็เจ็บเข้ามาเปียกบรมบรอเลยนะคะ เปียกบรอบรมแต่ วันนี้คุณแม่จะยกผ้าไม่ได้ไลฟ์สดคุณแม่ก็จะยกผ้าดอนกลอยนะคะผ้าดอนกลอยมาใหม่กองนี้สวยๆ มีสิบเอ็ดรหัสผ้าดอนกลอยนะคะสวยงามมาก ผ้าดอนกลอยมีสิบเอ็ดรหัสสวยงามมากนะคะกราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญและกราบขอบพระคุณท่านที่เมตตานะคะ วันนี้นะคะ น่าจะได้ ยกคลิปนะคะหรือเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนนะคะ ดูสถานการณ์ก่อนเข้าไปเลือกได้ลูกหนูเข้าไปเลือกเลย เข้าไปเลยค่ะเขาเข้า ห้องนี้เข้าได้ <laughs> ห้องนี้เข้าได้ค่ะเลือกเลย กระเป๋ามาใหม่ก็สวยๆนะคะกระเป๋ามาใหม่ กระเป๋ามาใหม่สวยมากเดี๋ยวให้น้องเผือกยกโปรโมชั่นให้นะคะ เดี๋ยวให้น้องเผือกยกโปรโมชั่นให้นะคะ กระเป๋าปลายหลังมาใหม่เยอะเลยนะคะ เยอะเลยนะคะเยอะเอ่ยเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้น้องเผือกยกยกไรให้นะคะโปรโมชั่นนะคะ กระเป๋าพายหลังใบใหญ่จากเก้าร้อยเก้าสิบวันนี้จะโปรอยู่ที่ หกร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวให้น้องเผือกมายกนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะโอ้ยฝนแรงฝนแรง ฝนแรงมาก ฝนแรงมากเลยค่ะโอ้โหเปียกหมดเลย เต้นเต้นเปียกหมดเลยปลิวว่อนเลยค่ะ ปลิวว่อนเลยปลิวว่อนเลยเปียกหมดแล้ว บ้านคุณแม่เปียกหมดแล้วนี่ เปียกหมดเลยค่ะเปียกหมดเลยเปียกหมดแล้วนะ เปียกหมดแล้วตกหนักมาก ฝั่งทางโน้นลมพัดกระจุยกระจาย ปลิวว่อนเลยปลิวว่อนเลย
เสือห้องเสือ
ไม่เป็นไร
แม่หาโปโลเนี่ยไม่มีโปโลด้วย
โปโลส่งโปโล โปโลส่งสองร้อยสามสิบ
แล้วอย่าง
เชิ้ตส่งสามร้อย สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ